งานนมัสการหลวงพ่อทองคำของชาวอำเภอทุ่งฝน จัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 มีพี่น้องเข้ามาร่วมงานมากมาย ซึ่งงานในครั้งนี้ก็จัดเพื่อให้พี่น้องได้ทราบบริบทของชาวอำเภอทุ่งฝน รู้จักความเป็นอยู่ของชาวอำเภอทุ่งฝน และที่สำคัญก็คือ วันนี้ได้นำองค์หลวงพ่อทองคำองค์จริงมาให้พี่น้องชาวอำเภอทุ่งฝนได้กราบไหว้ในงานพิธีด้วย และโรงเรียนบ้านนาชุมแสงก็ได้นำกิจกรรมนะคะ แล้วก็ไปจัดนิทรรศการร่วมกับทางอำเภอทุ่งฝนด้วย มีคณะกรรมการ มีหัวหน้าหน่วยงาน มีประชาชนได้เข้าไปเยี่ยมชมการจัดนิทรรศการของโรงเรียนบ้านนาชุมแสง ซึ่งโรงเรียนบ้านนาชุมแสงนั้นเป็นโรงเรียนอยู่ในโครงการด้วยรักและห่วงใย และวันนี้ยังเจอน้องใหม่เมืองชุมแพด้วยนะคะ ซึ่งน้องใหม่เมืองชุมแพเป็นคนขับร้องเพลงออนซอนทุ่งฝน ทุ่งฝนบ้านเรา และก็วอนหลวงพ่อทองคำซึ่งคุณครูอรุณนั้นเป็นผู้ประพันธ์ให้นะคะ และก็แต่งให้นักร้องสาวคนสวยเป็นคนร้อง นอกจากนั้นยังมีการประกวดนะคะ การประกวดควายงาม มีโฆษกเสียงใสน้องฟาร์มค่ะ คนนี้เองนะคะที่เป็นพิธีกรในวันนี้ แล้วก็ทางโรงเรียนบ้านนาชุมแสงต้องขอขอบคุณทางอำเภอนะคะที่ให้โอกาสให้โรงเรียนบ้านนาชุมแสงได้เข้ามาจัดนิทรรศการ ได้นำนักเรียนได้นำผลงานของโรงเรียนมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วย และก็ที่สำคัญก็คือเราได้มากราบไหว้นะคะ เราได้มากราบไหว้องค์หลวงพ่อทองคำของเรานะคะ เราได้มากราบไหว้องค์พ่อทองคำของพวกเรา